เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในยุคปัจจุบัน โรงพยาบาล Praram9 ผู้เชี่ยวชาญในการรักษาโรคยากซับซ้อน ครอบคลุมทั้งโรคทั่วไปและโรคเฉพาะทาง ได้ทำการเปิดตัวแอปพลิเคชัน 9Care ซึ่งเป็นการนำนวัตกรรมทางการแพทย์ และเทคโนโลยีดิจิทัล มาช่วยออกแบบการดูแลสุขภาพแบบ Personalized กับ 9Care Service แผนการดูแลสุขภาพแบบ 4D ได้แก่ ไตดี ใจดี กินดี และหุ่นดี เพิ่มประสิทธิภาพการรักษาที่ต่อเนื่องจากโรงพยาบาลสู่บ้านผู้ป่วยด้วย Digital Care Plan สามารถมอนิเตอร์ค่าสุขภาพแบบเรียลไทม์ดูแลอย่างใกล้ชิด โดยทีมแพทย์และพยาบาลวิชาชีพ ด้วย telemedicine พร้อมเนรมิต 9 Care Shop ศูนย์รวม gadget เพื่อสุขภาพสุดล้ำ หนึ่งเดียวจบครบทุกบริการ เสมือนยกโรงพยาบาลมาไว้ที่บ้านคุณ
ครับก็ในการจัดงานวันนี้นะครับเราต้องการจะนะฮะให้ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านรับทราบนะครับว่าปัจจุบันนะฮะเทคโนโลยีการดูแลสุขภาพเนี่ยได้พัฒนาไปนะครับอีกระดับหนึ่งนะครับเรามี คนผู้ป่วยนะที่มารับการรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยแล้วเขาก็มี pain point ว่าเขาอยากที่จะ อยู่ที่บ้านแต่ว่าอยากจะมีการดูแลเหมือนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับอันนี้เป็น pain point ที่เราก็นำมาแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการดูแลสุขภาพตรงนี้ได้นะครับอันนี้เราอยากจะให้ทุกท่านได้ทราบแล้วว่าตอนนี้เราสามารถทำได้แล้วนะครับแล้วก็มันยังสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดไปอีกนะครับอีกกลุ่มหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ป่วยนะฮะก็สามารถที่จะ ดูแลสุขภาพให้ตัวเองนะมีความแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาได้นะฮะบางคน เดินนะฮะบางคนทานอาหารบางคนนอนเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยดีพอหรือยังนะครับตรงนี้เราก็จะมีทีมแพทย์ทีมพยาบาลเนี่ยคอยให้คำแนะนำได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนได้รับทราบนะครับ
ใช่ค่ะก็คือว่าการที่พอผู้ป่วยเนี่ยเขามีภาวะผิดปกติอะไรโดยเฉพาะถ้าเขาอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะได้รับการมอนิเตอร์โดยทีมคุณพยาบาลแล้วก็จัดการเรื่องของการให้บริการการรักษาพยาบาลโดยที่นัดกับคุณหมอได้ทันทีด้วยค่ะถ้าเกิดว่าเป็นคนไข้ของโรงพยาบาล Praram9 อยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะกรอกชื่อนามสกุลนะคะเรื่องของข้อมูลส่วนตัวนะคะแล้วก็สามารถเชื่อมโยงกับข้อมูลที่มีของโรงพยาบาลเข้าใช้บริการได้เลยแต่ถ้าไม่เคยเป็นผู้ใช้บริการของโรงพยาบาล Praram9 ขั้นตอนในการลงทะเบียนก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
โอ้ยังไม่มีข้อจำกัดเลยฮะใช่ฮะได้เป็นพันเป็นหมื่นเลยครับฮะฮะ
เยอะยัง ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าความซับซ้อนของโรคด้วยนะครับถ้าเป็นกลุ่มที่มีความซับซ้อนสูงเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีทีมแพทย์ทีมพยาบาลที่เป็นพิเศษในการดูแลนะฮะอย่างเช่นผู้ป่วยหลังผ่าตัดเปลี่ยนไตผู้ป่วยหลังรักษาโรคหัวใจนะหรือว่าบางเคสที่เพิ่งผ่าตัดใหญ่แล้วออกจากโรงพยาบาลเนี่ยอันนี้เราก็จะมีทีมที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับแต่ถ้าในกลุ่มที่ดูแลเรื่องของอาหารหรือว่าเรื่องของสุขภาพทั่วไปเนี่ยอันนี้เราสามารถที่จะรับได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คือถ้าในเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่าจาก ในช่วงชีวิตของเราเนี่ยเราผ่านจาก 1G ไป 5G ได้ถูกไหมฮะจากเดิมที่เราใช้โทรศัพท์ตั้งแต่รุ่น 1G รุ่นโทรศัพท์เครื่องใหญ่ๆนะฮะที่เป็นกระติกน้ำเนาะจนกระทั่งปัจจุบัน 5G เนี่ยก็คือมีความเร็วมีความทันสมัยนะครับเพราะฉะนั้นทางการแพทย์เราก็พัฒนาตามไปเหมือนกันนะฮะจากเดิมที่ว่าการจะมารับการรักษานะฮะแพทย์บางคนนะครับผู้ป่วยอาจจะต้องบางคนมารอนานนะครับมาแล้วก็ไม่สะดวกในการที่จะติดตามอะไรต่างๆนะบางคนอยู่ต่างจังหวัดแต่อยากได้รับบริการที่เป็นความนะฮะเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นเฉพาะทางนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เทคโนโลยีตรงนี้ก็สามารถจะเข้ามาช่วยเหลือได้นะครับคือหลายๆเคสที่โรงพยาบาลพระราม 9เรานะครับรับการรักษาอย่างเช่นผ่าตัดเปลี่ยนไตนะฮะเคสอยู่เชียงใหม่นะฮะอยู่ภูเก็ตเนี่ยเขาเข้ามารับการรักษาแล้วเนี่ยเขายังอยากที่จะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดนะฮะตรงนี้เองก็จะเป็นเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยให้คำแนะนำนะฮะช่วยทำ telemedicine ได้แล้วก็ติดตามหลังจากการผ่าตัดได้ค่อนข้างดีเลยทำให้ผลการรักษาดีขึ้นด้วยนะฮะบางรายเนี่ยปรากฏว่ามาตรวจสุขภาพครั้งแรกนะครับพบว่าความดันสูงนะครับแต่ว่าไม่อยากกินยานะฮะแต่บอกว่าเดี๋ยวอีกปีนึงมาวัดใหม่ปรากฏว่าอีกปีนึงผ่านไปเนี่ยเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองเนี่ยมีปัญหาแล้วนะครับแต่ถ้าเขาใช้นะมอนิเตอร์นะฮะอะไรก็ตามที่เราสามารถวัดได้เนี่ยเราก็จะบริหารตัวเองได้พอเราเห็นความดันเราผิดปกติหรือความดันเราสูงเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันอันตรายแล้วนะฮะเราต้องพยายามที่จะนะพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายลดการทานอาหารที่มีอาหารเค็มอาหารมันเนี่ยก็ทำให้คนที่มาตรวจสุขภาพแล้วเจอปัญหาเนี่ยเขาสามารถที่จะดูแลสุขภาพโดยที่วันหนึ่งอาจจะไม่ต้องไปทานยาก็ได้หรือบางเคสที่ทานยาอยู่นะฮะเขาอาจจะได้ค่อยๆลดยาได้ด้วยซ้ำนะครับอันนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยนะครับ
ในอนาคตมีการต่อยอดแอปพลิเคชันอย่างนี้ไว้ยังไงบ้าง
ค่ะ สิ่งที่เรา plan ว่าจะต่อยอดแอปพลิเคชันนะคะก็คือเราจะขยายเรื่องของการให้บริการนอกจากอุปกรณ์ต่างๆที่เราเชื่อมแล้วนะคะเราก็อาจจะยังมีเรื่องของแพลตฟอร์มนะคะที่ทันสมัยเช่นการวัดเรื่องของน้ำตาลในเลือดอย่างต่อเนื่องนะคะหรือว่าการวัดเรื่องของคุณภาพการนอนหลับคล้ายๆ sleep test ที่บ้านเราก็ plan ว่าอาจจะเชื่อมโยงกับสิ่งเหล่านั้นด้วยรวมถึงเราจะเอาเทคโนโลยีใหม่ๆค่ะเข้ามาในการดูแลผู้ป่วยให้มากขึ้นนะคะเช่นการใช้ ChatGPT เข้ามาหรือการใช้ AI เข้ามา integrate กับแอปพลิเคชันของเราค่ะ
อันนี้เปิดใช้ไปหรือยังโหลดแอปพลิเคชันหรือว่า
แอปพลิเคชันเปิดได้แล้วใช่ครับสามารถโหลดได้เลยครับ
เปิดแล้ว
ใน App Store
App Store แล้วก็ Play Store นะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
สุดท้ายอยากให้คุณหมอฝากถึงผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับ
แล้วก็มาชวนใช้แอปพลิเคชัน
ครับ ก็ฝากนะฮะถ้านะอยู่ในกลุ่มที่เป็นคนที่สุขภาพดีแข็งแรงอยู่แล้วนะครับคิดว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยในปัจจุบันนี้เราเน้นไปที่การป้องกันมากกว่านะฮะก่อนที่จะป่วยนะครับการป้องกันเนี่ยมันมีหลายหลายแนวทางนะครับแต่ว่าการที่ป้องกันที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือว่าการที่เราจะต้องติดตาม ค่าสุขภาพต่างๆของเราเองนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีเครื่องมือที่ใช้ในการติดตามค่าสุขภาพต่างๆได้ค่อนข้างมากเลยนะจะสังเกตว่าทุกวันนี้ทุกคนจะใส่สมาร์ทวอชมากกว่านาฬิกาทั่วไปละนะครับเพียงแต่ว่าเราอ่ะไม่รู้ว่าค่าสุขภาพที่เราติดตามเนี่ยมันเอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับหรือว่าค่านี้มันผิดปกติหรือยังตรงนี้แหละที่โรงพยาบาลเนี่ยจะให้บริการในการช่วยคำแนะนำนะฮะแล้วก็ช่วยแนะนำว่าถ้าเป็นแบบนี้นะฮะควรจะต้องทำอะไรบางอย่างเพิ่มหรือว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยควรจะต้องเข้ามาที่โรงพยาบาลได้ละอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่โรงพยาบาลอยากจะดูแลนะครับสำหรับในกลุ่มผู้ป่วยนะฮะก็อันนี้ก็ไม่ต้องก็ทำให้รู้สึกว่ามีความอุ่นใจเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า อยู่โรงพยาบาลนะฮะเราก็จะมีพยาบาลไปคอยมอนิเตอร์เหมือนกันอยู่ที่บ้านเนี่ยนะฮะค่าต่างๆมันก็ถูกมอนิเตอร์โดยพยาบาลเหมือนกันเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าอยู่ที่บ้านแต่ว่ามีพยาบาลดูแลมีแพทย์ดูแลใกล้ชิดอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้มีความสบายใจมากขึ้นนะครับ